โอ้ ร้อนไหมทุกคนวันนี้ผมออกเอา ไปไหนอะเธอ เอามอเตอร์ไซค์มา เขาเรียกอะไรเช็คระยะเหรอ หลานอยู่อยู่อยู่บ้านหลานอยู่บ้าน ไอ้โหลอยู่ใสอยู่แถวลาดพร้าวครับเอามอเตอร์ไซค์มา เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ร้อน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  ขอบคุณครับ ฝนตกปะใช่ฝนตก แต่ว่านัดเขาไว้สิบเอ็ดโมงไง นัดเขาไว้สิบเอ็ดโมงก็เลยต้อง หลานอยู่ดีมีสุขหลานอยู่ดีมีสุขไปหาดใหญ่ฝากใครเลี้ยงลูก เขาต้องอยู่ด้วยตัวเองได้นะทุกคน ผมศึกษามาแล้วนะครับก่อนที่ผมจะเอามา อืม อืมฝนตกก็ร้อนด้วยจริงๆแล้วอ่ะ คุณแม่กลับแล้วเหรอใช่ครับ อยู่แถวลากูลเหรอ ไม่รู้อ่ะ <laughs> มาหาดใหญ่ยี่สิบห้าเหรอใช่ใช่ พรุ่งนี้ยี่สิบห้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายละครก่อนวันหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้ถ่ายละครก่อนวันหนึ่งแล้วก็ ไปหาดใหญ่ พิมพ์จนท้อไม่อ่านสักทีขอโทษด้วยนะฮะ ได้ แล้วคืนนี้จะให้บุญนำ มาดูทองดี อร่อยไหมครับร้อนนะอร่อยอยู่ครับ มาถามได้ยังไงเรานั่งกินในร้านเขา อืม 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 มาคนเดียวเหรอใช่ เอาวันนี้เอารถมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จเดี๋ยวไปตัดผมต่อ เพราะว่าพรุ่งนี้ถ่ายละครนะฮะผมยาวมากเลย ลูกปลุกตีอะไรทีนี้วัน ประมาณตีตีสามมั้ง แต่ว่าเรา เราต้อง เขาเรียกว่าอะไร เราต้องไม่สนใจ อืม ร้านไหน ลูกชิ้นหมูฮีโร่ เอาน้องมาทรมานบ้าไม่ได้ทรมาน น้องมีความสุขดีครับ กินข้าวกันหรือยังทุกคน ลงบุญนำบ่อยๆบ้าเราไม่ได้เอาบุญนำมาหากินนะทุกคนเราเอามา คลายเขาเรียกว่าอะไร คลายเครียดคลายเบื่อ วันนี้พาทัวร์สาวไหม อยู่ข้างนอกแล้วจะทัวร์สาวยังไง อืม ว่ามีคนจองเต็มเลย มีคนจองเต็มเลยทีมมงคลดีอะละครเรื่องลวงอะเขาบอกว่าถ้าเลี้ยงไม่ไหวเขาจะเอากันหมดเลย <laughs> ดูเหงื่อเห็นปะ ใช่เลี้ยงไหวอยู่แล้ว เราศึกษามาแล้วว่าน้องอยู่คนเดียวได้ แต่ตอนนี้ก็แบบอยู่กับน้องมากี่วันแล้วไม่รู้ ก็เลยวันนี้เริ่ม เริ่มเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายละครมันทั้งวันไงน้องจะได้ชินว่า น้องต้องอยู่คนเดียวให้เป็น อืม หนูจำเลย เดือนหน้าเราจะอวยพรอะไรกันตอนนี้ ชอบยูโรมากเลยตั้งชื่อลูกว่าน้องยูโรโอ้ขอบคุณครับ หมากี่ขวบแล้ว ยังไม่ถึงขวบครับ อืม แวะมาแป๊บเดียวไปทำงานอยู่นะโอเคสู้ๆจ้า หนูชอบดูละครคนเหนือคน โอ้ ร้อน นี่คือ เปอร์เซียเหรอไม่ใช่ พันธุ์ไทย แมวพันธุ์ไทยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหนอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ แถวลาดพร้าว พันธุ์ไทยเหรอไม่แพงครับ แพงไหม สี่พันห้า หน้าฝรั่ง <laughs> หน้าฝรั่งแต่ชื่อบุญนำใช่ไหม ตั้งใจเลยอะ เอาฮาต้องได้รอยยิ้มแน่นอนอะ อืม เห็นน้องตุ๊กการยัง คุยกันอยู่ที่กองอะ นางว่านางจะไปเอาตุ๊กแก จะบ้า พี่เกดบอกให้เลิกคบนะพี่เกดเสื้อผ้า <laughs> พี่เกดให้เลิกคบกันนะฮะ ใครจะเอาก็เอาครับผม <laughs> เลี้ยงตุ๊กแกไอ้บ้า ยอมแล้ว ใครจะคบก็คบนะครับผมไม่คบ <laughs> เลี้ยงตุ๊กแกกูงืดหลาย ฉันก็เลิกคบแล้ว <laughs> ใครจะคบก็คบโอ้เอาตุ๊กแกมากองนี่กูไม่ถ่ายนะละครเนี่ย ผมไม่ตกละฝนเพิ่งหยุดฮะ ฝนเพิ่งหยุด อืม เป็นการเขาชอบของเขา ระวังแมวงอกนะ นำคงไม่ใช่เร็วๆนี้ครับ อยู่ไหนครับอยู่ไหนอะต้องบอกกี่รอบเนี่ยอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว อืม อืม เมื่อไหร่ไฟน้ำค้างจะมาไม่ทราบเลยครับ เนี่ยเชื่อไหมข้างในนี่เปียกไปหมดแล้ว ในกล้องมันไม่เห็น ยูโรเลี้ยงแมวเข้มเลี้ยงหนูใช่ ให้มา พี เค กันไหม บุญนำกับลักกี้ พี เค กัน เจอ story การมือถือบินอืม เพิ่งจะมาเหรอมาได้ตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวมาถึงครับตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวจะหมดละ อืม ฝากบอกการอย่าลงบ่อยไม่งั้นจะ unfollow นะ follow นะ มายัง มายัง ฮัลโหลมายัง ร้าน ร้านมอเตอร์ไซค์โทรมาบอกว่าเสร็จแล้ว รอดูคนกล้าท้าชนอ่ะสองทุ่มสี่สิบนะ สองทุ่มสี่สิบ ใครมีตังค์บ้างยืมตังค์หน่อย โทษนะครับ เท่าไหร่ครับ มีกระเจี๊ยบกับก๋วยเตี๋ยวพิเศษ
ยำพิเศษนะคะ
ครับ
เก้าสิบสองบาท
เก้าสิบสองบาท หนึ่งสองสาม สี่ เป็นแปดสิบแล้ว หรือแปดสิบ เก้าสิบสอง ก็สอง
ค่ะ
ครับ อืม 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 เมืองน้ำค้างออนล็อตเดียวกัน แม่เป็น เอฟ ซี ยูโรหุ้ยขอบคุณครับ มาไลฟ์ต่ออีกไหมเธอเราจะไปตัดผมเนี่ยรถเพิ่งเสร็จ รู้ไหมว่า รถผมอะซื้อมาตั้งแต่ ช่วงไหนตุลามั้ง เพิ่งเอามาเข้าจริงๆเขาให้สามเดือนเอามาเข้าผม กี่เดือนไม่รู้อะ <sighs> ขอเกี่ยวเพื่อนหน่อยครับทุกคน เพิ่งเอามาเปลี่ยนใช่ครั้งแรกเลยนะเนี่ย หกเดือนใช่จริงๆเขาให้สามเดือนสามเดือนแรกหรือว่าพันกิโลไง ผมเพิ่งพันกิโลตอนหกเดือนโกนหนวดโกนเขา ขอบคุณไอศครีมด้วยนะฮะ หกเดือนเปลี่ยนทีพาลูกไปอาบน้ำมั่งนะ คือคนขายเขาบอกว่าอย่าเพิ่งอาบนะ คนขายเขายังไม่ให้อาบอ่ะ คนขายเขายังไม่ให้อาบก็เลยแต่ผมมีอุปกรณ์ในการอาบน้ำครบหมดแล้ว ยูโรกินอย่างนอกเป็นแซ่บกินก๋วยเตี๋ยวครับ ร้อนเนาะ คุณชื่ออะไร ผมชื่อว่าโอ้โหใหญ่จัง ร้อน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  ผมอยู่ไหน พาซาลากูน ใหญ่จริงป่ะไม่บอก แต่ทีเนี้ยต้องจ่ายตังค์พันกว่าบาทแล้วต้องปิดไลฟ์แล้วเพราะว่า ในกระเป๋ามีแต่เหรียญ ร้องเพลงคนกล้าท้าชนสิจะดีเหรอ ดีไหม เอาไหม เอาไหม มันจะตลกไหมทุกคน วันที่ยี่สิบห้าร้องสิบตำรวจโททองดีบุญนำ รอฟังอยู่ ฮะไปหาดใหญ่อย่างเงี้ยร้องเพลงให้พิงพลอยฟังเหรอพิงพลอยงงไปเลยดิ
ตัวภาชนะเป็นแบบไหนดีคะ
เป็นสแกนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ รอบหน้าอย่าลืมเอา book service มาด้วยนะคะ จะได้เขียนย้อนหลังให้
มัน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 คือหนังสือใช่ไหมเล่มใช่ไหม
ใช่เล็ก
ได้มันมีมันมีอยู่แล้วใช่ไหมผมมีไหม
ๆมันมีค่ะไม่มีไม่ได้
ครับน่าจะอยู่
เพราะอย่างนั้น warranty ลูกค้าจะขาดเลย
อ๋อ
ใช่ เรียบร้อยค่ะ รับรถกับช่างด้านหลังได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปหาดใหญ่ต้องร้องเพลงใต้เหรอ เยอะ ช่างอยู่ไหนครับ ต้องไปทางนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค ขับดีๆนะถนนลื่น ในยุคที่ข้าราชการต้องอยู่ภายใต้อิทธิพล พ่อค้ามาเฟียในทุน ฉันหมด หัวไปหา
น้ำมันเครื่องที่เหลืออยู่ตรงนี้นะครับพี่แล้วก็น้ำยาหล่อเย็นกับลมยางผมจัดการไปให้แล้วครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ยูโรครับ ส่งอาหารแถวไหนคะ คิดว่าผมจะโดนแบนไหม ผมจะโดนแบนไหมถ้าผมขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย โอ้แต่มันสั่นไงมันสั่นดึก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  โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ